โอ้พี่น้องเอ้ยน้องตายถ่ายคลิปเดี่ยวต่บ่าเสียงมันบ่กหูว่าเป็นยังเนาะเสียงหายคลิปนี่ก็เลยน้องตายสีมาผักเอาเนาะตอนนี้น้องตายเกี่ยวเขาการะลังสีเห็ดเขาเมาก็อีแม่เกี่ยวเขาเขากะการะลังเคี้ยวพี่น้องเอ้ยนี่บบจักว่าบริยินเสียงกกเขาก็ได้สีสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องย,ยินดีตอนดับเขาสู่สองน้องตายสาวราวคือเก่าเ้อมันนี่เนาะพี่น้อง นกตายมาเกี่ยวเขาอยู่หัวหน้าก็อีเม่เพื่อสิเอา้วเขาไปเห็ดเขาเมาเนาะอันนี้ปากมันกะสีบดตรงกับเสียงปนไดพี่น้องผู้บ้านนกตายผ่เรานกตายบนหูว่าเป็นยังเสียงมันคือหายมาเบิ่งลีปแดดจังว่าบบมีเสียงแก่ใครจังไรกกับโบได้ก็บบกเลยว่าสีได้ลีปกเ็เลยมาผ่กเอาเนาะพี่น้องเดียวนกตายสิผ้ามาเบิ่งวิธีเกี้ยวเขาเมาเนาะเขานี่กะสีเกี้ยวไปเส้็จพี่น้องกะเห็ดบัไร้ายปันไดอีเม่ตื่นตะเลิกเลิกบอกว่า อันนั้นส่วนน้องตายมาเกี่ยวข่าวเมาเนาะน้องตายกับเ้าวถือเกี่ยวมาน้ำดังอีเมยเพื่อสิมาเกี่ยวข,ข่าวเมาไปเห็ดเขาเคี้ยวเส้นให้นี่อ่าฮอเจ้าบา้านนะพี่นอ้องฮอเจ้าบ้านนี่คันบ่ะอันนี้ตามพ่วงเสื้อถือคือกันได้พี่น้องอ่าหรือว,ว่าตามผีดข้องประเภทนี้เนาะข่าวเมานี่เสนเ้นแหนะกระตัมอ่าถามมันเป็นขเขาเคี้ยวแหนะกับเสีเอาไปเสน้นอ่าฐานบุเฮ็ดกับ ตามความเสื่อทื่อเนี่ยพี่น้องเฮ็ดเดววับสีอยู่ดีไม่แห้งหรือว่าสีได้เขาได้นาำได้เนาะนี่ก็คือน้องตายเกี่ยวเขาเอาเกีียวใส่เกี่ยวเนาะเกีียวอีเมก็ฮักเอาเพราะว่าเอาเกีียวมาอันเดียวอีเมะเอามือฮักเอาเป็นขอเป็นขอภายในเคยฮักเขาพี่น้องนี่ตอนนี้น้องตายก็ดังเกี่ยวเนาะเกีียวไปปั๊บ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 มาเบิ่งนี่น้องตายสิผ้ามาเบิ่งเขาเขี้ยวๆเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเขาหน้าเอ่อหน้าระบบานะ อันก็จะเป็นเขาอีหยางน้องจ่ากกับโมโหคือการมีสีดำๆโอ้ตอนนกรก็ย่างร่งทงนะพี่น้องหมาดใหญ่เด้ไปร่งทงให้ทุ่งหน้านี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมวกกุ๊บกับบริสไซรักข่อยบอยมันแดดมันดำสิจะได้ดีแดนเนาะมันนอกมันหน้าครับพี่น้องอยู่ตามพ่อเพียงมาสันซะใส่สีบีแบบพ่อเพียงเนาะมาเดไปอยู่ในให้ในเมืองคือเขาดอกพี่น้องเอ้ยตามภาษาบรรดาเนี่ยอัน แนวกินแนวอยากก็ห้กินปูกินปลาไปเนาะเพราะว่าถ้าสิไปสื้อกับบ่มีงเงินสื่อได้พี่นนองเพราะว่าอียังก็แพงเนี่ยนี่ต้องประยัดเนาะนี่กระสิเป็นข้าหน้าน้องตายนี่พี่นนองเบื่งนี่เข้านี้มันกระลั่งถอกอีกประมาณสองสาเอออีกประมาณสองเดือนคือสีสุกเนาะหรือว่าอีประมาณเดือนปลายนี่เดละตอนนี้มันกระลัง่งพ่อเหมาโออันบ่อน,นี่ก็สิเป็นเดินนี่บ่อน,นี่พี่นนองเดินนี่ เดือนต้นานี่น้องตายว่าอยากไปปุ๊กตูบหน่อยใส่เนาะก็ได้ทามอีเม่เมีย่าดินเท่าก็ได้ว่าอยากไปปุ๊กตูบหน่อยใส่ไปนอนพักผ่อนผเดียวอ,อยู่กลางุ่งหน้ายเย็นๆเนาะแต่ว่าน้องตายดูอีหยังก็คือกันพี่น้องดูแต่ทําอิดเนาะคือเหตุตูพือกันในหัวหน้าอันดูแต่ทําอิดนี่ก็สิเป็นบรรยากาศดบอบๆอบมีหุน่นใดอันนั้นในพี่น้องมีหุน่นใดกานําเนาะไใ่กาหรือว่าไดหนุก ไพมาเนี่ยบางคืนหนือว่ามาเงี้ยเนี่ยกระสิตื่นนะวาพี่ดอกนี่เนาะอีพอรล้วไปเหตุใบพี่น้องเมื่อไหนน้องตายลงไปเยี่งดูโอ้ยจักราจอนสินน้ำกระสิบพท่านจอดสินแดนเนาะยะอันพี่น้องเหตุปิวแวงแวงอยู่ข่อยวารว่าตะพี่ดอกแถอีพอได้เหตุทุนใดนกนกมันได้เขากระล่างถอกมันดุดนกมันมากินเนาะก็ได้ว่า อีพอเรามาเห็ดไว้เดี๋ยวน้องแต่กับสีดงไปเห็ดคือการเห็ดท้องสาตมตรวบ่อยเขามาหานี่อย่างเนาะสีเห็ดใส่ไพ่ใส่น้ำแม่แม่แม่เผ็ดคือแบบว่าพี่ปอบพี่โผกนะพี่เนาะตอนนี้อีเมลก็เล่นเกี่ยวเขาเนาะเกี่ยวไปน้ำเบ่าไปน้ำโอ้ยเบ่าไปกับเสียงอันนั้นอ่าเสียงหายเนาะพี่เนาะก็ได้ว่ามาเบาแบบแบบแบบอยู่นี่นะกับสีเบาดูแน่จักหน่อยเนาะพี่เนาะเนาะก็ยาสีเผาเบื่อกันเด้ออันนี้ก็จะเป็น เขาโอ้คั่นว nah ่าได้ยินเสียงนี่โอ้เสียงธรรมชาติเสียงเขาเสียงเกี่ยวเขานี่สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว่แดน้องตายสิลงไป่าอีกเพราะว่าเฮ็ดเมานีเฮ็ดเทื่อเดียวเนาะก็เลยว่าสิได้ก็ได้อันนี้โอ้ข่อยลบ่เบิ่งอีหยังพี่น้องเบิ่งแตุ่นดกะอีพ่อไรกะก็เอาส่งข่อยได้มาเฮ็ดข่อยแนมหาว่าะสงเสียไปซายแท้อีพ่อักเอามาเฮ็ดทุนดกะหรือว่าได้นกเนาะก็คือเพิ่นเว้าพี่น้องอ่านีเนาะ เขาเนี่ยก็สิเป็นเขาดอกคับ์บอดี้เขาเขาแดงเขาดอกคัํา์หรือเขาแดงนี่แหละพี่น้องอีเมลแล้วก็เกีียวอยู่เนาะเขามันก็อันนั้นอวยกล่มาเดยเพราะว่ามัน,น,มนสีซุกตอนนี้ก็นั่งพ่อเมาพายจากไหลเขาเมาเมื่อกีเกวเอาเด้ออันนั้นนี่เนาะอีเมลเกี่ยวเขาไปน้หยิมไปนำ้ำบรรยาก,กาศก็พ้นสีขึ้มๆพี่นอ้องเพราะว่าพ้นต๊กดินคู่มือคู่มือเดี่ยงนี้้นามเซก็ขึ้นเนาะ เนี้ยวันแรกน้องแต่สิผ้าไปเบิ่งหนาพี่น้องว่ามันห่อไส่เดยเนาะอันนั้นพะว่านนี้เพิ่อกับบริเนิ่งนอนใจได้พี่น้องว่าแต่พ้นโต๊ะเพิ่อกับประกาศให้เก็บเครื่องเก็บขล้องเนาะเพราะว่าอย่ามันเป็นคือเคสตะกอนอ่าเคสตะกอนนี่เขาอันนั้นคื่อนแต่พี่น้องหนามถล่มเอาอีหยังหนํากับทัฒนเดียวนี่ก็ได้พะว่าเพิ่นกับเอาใจใส่เนาะพี่น้องเพิ่อกับบอกประกาศให้เอางัวไปบางเทือประกาศมันกับบท่วมก็ได้เอางัวไปแต่ก็เอามาขึ้นพี่นนอง นี่เนาะเขาเขานี่งามมันยากาศนี่คันไฟมักธรรมศาสตร์นี่บอกด้วยว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ยเนี่ยไปทงไฮทงหน้าเขี้ยวเขาเนาะโดมกระพัดโอ้พอดีมวนบางที่พ้นตกพ้นดินซ่วนี่ใส่ชีวิตตับ,บากพี่น้องพอเพราะว่าอันพ้นมันดิ๊นนอทางบ้านน้องตายมันก็สิไกจากตัวเมืองแน่แแต่ก็ขามหนามเน,เนาะพี่น้องทางกะโอ้หนะ กะลำบากคันเนี่ยส่วนนี้กะได้ไปไซมาไซกับ่อนข้างยากแน่เนาะถาบทจจำเป็นอันนี้ก็คือสิบบัไปในเมืออพี่นอเอ้ยไปสื่อกบเขากับนามก็คือสิบบัไปสื่อดอกเพราะว่าอ่าหากินปูกินปลาเนาะปลาส่วนนี้กะบพ้นโต๊ะปลามันถือตอนพี่เนาะก,กินปลาเอาเอาี่แม่กะเอาเขาหมาดมา,ามัดใบจังสีน้องหมัดเป็นบ่วงเลยกะเอาไปปั่นไซจักถาบเบย์ปั้นไซจักกะเอาบ่วงขูดเอาเนาะสูตรเก่าสูตรเดิมสูตร จดุนพอดุนแม่มาเพิ่นกะตะกีบบ่มีจักเนาะพี่น้องเพื่อนเอาเขามาฝาดนี่อีเมก่ก็ได้เขาอยู่หอบนึงมื้อน,นี่ก็สิเฮ็ด่หลายเนะาะเข้าเมาก็สิเฮ็ดประมานนี้แ่ะพี่น้องเพื่อสีเห็ดไห้มันเป็นพิธีฮ่นะอีเม่ก็สิแบกขึ้นประมาณนี่เนาะเพื่อนกับบพพ์เพิ่นก็กสิเอาอีกน้อตายกระดงมาเกีียวซอยเพิ่นก็ได้จังนี้แต่ว่าเขาเมานี่ต้องเลือกเอาตัวมันงามๆด้วพี่น้องขั้นตัวมันแดงหรือว่ามันอนนากส็สีมันเห็ดมันก็สิบบอ่อนบบเคียว่นาะเนาะ นี่เบื่อน,นี่ก็สิเป็นเขาเสาขาะเนาะเขาลาเสาแล้วมาเสาหน้าปะเห็ดแต่ดะปีกันน้องตายเห็นไหเห็ดแต่ว่าปีนี้ก็นคนโบราณนะพี่น้องก็ได้บริเห็ดนี้กระเบิงคุณปีแวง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 ไยแน่มาตะไก่กับบาค้ดใด้พี่น้องขนาดน้องตายแน่ไปตะหัวหน้าเนี่ยก็ยัง่าค้นตอนเนี่ยก็สียางเนาะสียางลูหัวหน้าก่อนอยากไปหายามต่อยามดีเด้อเนาะ โอ้พ oh. ้นกับเบิงตี้พี่น้องขี้ผ้าพ้นกับคันตกนี่มันก็ตกแหงเพราะว่าแถวบ้านั้นทางคอนกีตเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดออกมาฮอดพี่น้อมันก็ได้เปื้อนเพราะว่ารถไทยรถจักนรถไทยเที่ยวหั่นก็สิบ่เป็นหยังเพราะว่ามันขิงใหญ่ลก็มันมี4ขิงนรถไทยนี่แม่นดุ้ยเลยแต่ว่ารถจักนี่บากพี่น้องเอ้ยวงนีไปบ่ได้เนาะมันสิว่าจไดกมันอันนั้น มันดมนะคี้ตมมันดมนี่ก็จะเป็นผักกระเดียงนี่นี่ประมาณนี้นะโอ้ปินกล่องใบเฟิร์กะอย่าเผาได้ตาได้พี่น้องเพระาะว่ามันเหี่าแดดแดดซองได้เห็นบะ้านเนี้ยนี่มันแดดได้พี่น้องนี่เนาะอีเมกะมัดเขา่าเกี่ยวไปกับมัดมัดตะแบกบขึ้นน้ำประมาณได้ยู่หอบหนึ่งนะพี่น้องได้ยู่โจมหนึ่งเด่กก็สิเอาไปผ่าไปผาเนดน็กก็สะบ่าไปได้ดอกเพระาะว่าต้องเอาเขาที่มัน เป็นขาวอันนั้นนะพี่น้องขาวโบขาวดิพะนะเอาขาวดิไปใส่นามแล้วก็เอาออกเนาะแกิได้ยอยู่ประมาณอาซองค้าส่งขาวเมานี่บ่ไ,ได้เอาไปตำไดเอาไปทูบสีค้าส่งเนาะนี่วิธีเกี่ยวขาวกับประมาณนี้เลยพี่น้องเกี่ยวขาวกับตะกี้บ่มีอันนั้นเนาะบ่มีจักบ่มีจักกับใส่เกี่ยวเกี่ยวมือแบบนี้พี่น้องกบกับสีเจ๊บดางนี้เหี่ยขาวหนามเพื่อสิไดตยตาดมิดแกเบิ้งเอาพี่น้องเอ้ย เร้าวนาเนาเพื่อสีเห็ดเขาได้แต่ด่ามิดแต่ว่าเขานี่มันจิบโเป็นราคาได้พี่น้องแต่ว่าค่าพูยนี่โอ้บอกเลยว่าแพงเนะาะเศ้าหน้านี่ลำบากเด้พี่น้องอ่าไพ่แต่ว่าเขานี่แมนกินบัตสุขคนเนานนะแต่ว่ามีแต่เศ้าหน้าเห็ดมันกะบเแพงปาไในนี่พี่น้องนี่แล้วพี่น้องวิธีทับขอมอทับใส่ค่าสงูงเนาะนี่ค่าสูงกับสมงะมัน nè, bờ này tam, mau pheo qua hết ลังจากทุบแดี่ยวกะซีประมาณนี้เนาะแต่ปลาซีมันนี่สเขียวกว่านะี่ข้าวเมาพี่เนาะเออพี่เคยกินบ่ขา้าวเมาสิทับไปสอเออทับไปยังเกาะอ,อันนั้นเซนเออเซนเอาไปเซนฮอนะพี่เนาะฮ้อ,อเจ้าทีขา้าวเมาหอมหอมแบบนี้ได้เนาะแต่ว่าโคกกะมีอยู่แต่วา่าอีเมแล้วเห็ดตำส,สิคะสดเออมันแตกแล้วมันเหนะื่อยไ้ม ตู้เย็นเออาพัดพัดพัดนี่เนาะพี่หนอกถ้วยเจลในตู้เย็นตอนนี้เจ๊าอ้วกกำลังผัดข้าวเม่าเลยจ้ะนี่ยบดเท่านี้นะพี่น้องเห็นบดถ้วยเนาะยเห็นใช่ตะเอ็นถ้วยเจวถ้วยเน่อยฮะนี่นี่นี่โอ้ฝุ่นตัางอยู่ขี้ผ้ผยฝุ่นผ่เอาไปกินกับหอยป๊าพี่น้องข้าวเม่าง่ะมาดิโค้ิ้มี่หลอกก็ได้ไหมผัดเถอ เป็นตะนุสุดาเด้รถทุนกินบ่ละไอแม่น่าอยากให้คนกินอยู่ก็นกก็กินอยู่ข่อยแหงบ่อยากบ่มักข่าเหมาไอพี่เนาะตั้งแต่น้องใต้อันนี้น้องใต้บ่เคยกินข่าเหมา,บบาคู้ชึกปะมันคิ้วๆก้มข่อมกินอยู่บ่ามากนะนั่นเป็น,นยังไงไอแม่เฮ็ดแท่งบ่อยากค่ะ,ะ <laughs> นี่เนาะโอ้อดื่มไทยเอาตอนขวัวโอ้